อันนี้เข้าได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยินดีค่ะ
นี่คือโลกแห่งยะลา
บังไม่ชักเหรอ
โลกที่คนไทยกว่าหลายล้านคนไม่เคยรู้มาก่อน และนี่คือความเรียวของยะลา
ใช่หนูทักไปเอง
อ๋อพี่จำไม่ได้
จะไปในตลาดหรือยังไงครับพี่
ตลาดทุกคนครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดยะลา
นี่มันโปสเตอร์หนังสมัยรุ่นพ่อฉันเลยนะ
ตรงนี้ที่ผมอยู่คือโคลิเซียมนะครับ ก็คือใจกลางของจังหวัดยะลานั่นเอง เป็นจังหวัดที่มีผังเมืองสวยที่สุดติดอันดับโลกนะครับ แล้ววันนี้คุณจะรู้จักยะลามากขึ้นครับ
3 จังหวัดชายแดนใต้สนับสนุนโดย FOD 5ในเซเว่นนะเว้ย
ก็อันเนี้ยครับเป็นรูปวาดที่ เขาเป็นไวรัลกันว่าเป็นปกติเขาจะปริ้นใช่ไหมแต่ที่นี่ใช้คนวาดมือครับ โอเครถอยู่ไหน รถอยู่กลางแยกแล้วใครขับอ่ะ เอาเราลงมาทั้งคู่เลยไป
ขอโทษแทนลูกเพจด้วยนะครับ
โอเควันนี้ก็ ร้อนเหมือนกันนะยะลาเนี่ย ไม่ธรรมดาหรอกโอเคแต่เดี๋ยววันนี้ผมจะนั่งมอไซค์นะครับเที่ยวยะลาจริงๆยะลาเป็น3จังหวัดที่เที่ยวง่ายนะครับ
มันขับรถปาดหน้าฉันฉันไม่ยอมหรอก
นี่เราจะไปไหนกันนี่
ผมจะไปธนาคารนะพี่
ไปธนาคารเหรอไปทำธนาคาร
ไปจ่ายเงินหน่อยพี่
เฮ้ย หัวจ่ายเนี่ย
ไปพี่
ไป
แล้วไหนบอกจะนำทางกูไงเอ้ย
สวัสดีครับ ไอ้บ่าวมึงไม่รอกูเลยไอ้บ่าว
เมื่อแกมาแตะยะลาแกจะเห็นภาพวาดแบบเนี้ยอยู่เต็มเมืองไปหมดใครมันมือบอลเนี่ยแต่แกดูงานดีๆมันงานวัยรุ่นทำนะเว้ยเฮ้ย
เขาบอกว่ายะลาเนี่ยเป็นจังหวัดที่มี street art นะครับให้เป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปต้องมาให้ครบเขาบอกทุกตามตอกซอกซอยไม่จำเป็นต้องเป็นที่สำคัญนะครับจะมีแอบซ่อนอยู่แล้วผมก็เจออีกแล้ว
สำหรับคนแบบเราๆเนี่ยโอ้ยอยู่ได้เป็นวันนะแต่ขอให้แดดมันล่มกว่านี้หน่อยอะ
คือเขาบอกว่า ยะลาเนี่ยเป็นพหุวัฒนธรรมนะครับ ไทยมุสลิม ไทย พุทธไทยจีน
และโซนเนี้ยเป็นพวกบ้านคนจีนนะแต่ว่าป้ายร้านก็ยังมีภาษาเป็นมาลายูด้วยนี่คือโรงน้ำชาจีน
ชาจีนนี่เย็นได้ใช่ไหม
กินได้ค่ะ
เอาชาจีนอันนี้เป็นไม่ใช่ชาแบบมุสลิมใช่ไหมครับเป็นจีนเป็น culture ของจีน อันนี้ประวัติบ้านเหรอครับ
ประวัติของคุณพ่อค่ะ มาจากที่ไหนคะเนี่ย
กรุงเทพครับ อันนี้เอาน้ำเปล่าให้พี่กินเหรอ
ความลับของบ้านคนจีนคือกลางบ้านเว้ยแกลองขอดู
อันนี้เข้าได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะยินดีค่ะ
ฉันบอกเลยบ้านคนจีนใน3จังหวัดเนี่ยตรงกลางบ้านสวยทุกหลังอันนี้เขาอุ้ยรวมประวัติพ่อเขาช่วงเช้าเนี่ยแนะนำเป็นชาจีนช่วงดึกชามุสลิม
ขนมปี๊บเหรอครับ
และ street art เขาไม่มีพวกงานบงงานบอมให้ลกลูกตานะ
เนี่ยคือผมเดินเดินเล่นๆก็คือทุกซอยมีหมดเลย street art สองฝั่งคือมันเป็นแบบซ่อนไว้ตามจุดต่างๆเลยนะฮะ
ใครเป็นคนทำแกยกมือมาดีกว่าฉันอยากรู้แล้ว
ทุกคนผมเห็นอะไรไม่รู้ใหญ่ๆตรงนู้น ไป ดูสิดูทุกอย่างอะตอนเนี้ย
นี่เป็นครั้งแรกที่แกจะเห็นมันเลยนะโว้ย
ทุกคนยะลามีพิพิธภัณฑ์อย่างสวยเลย
แต่เดี๋ยวมึงกลับมาทำไมอะ
แต่เขาปิดอะ ทุกคนมีอะไรไม่รู้มีเป้า
และฉันก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรจริงๆอะนะ
เกดดูมีลานสเก็ตบอร์ดด้วย
ฉันว่าจังหวัดนี้มันมีความเฟี้ยวแล้วว่ะ แน่นอนเราต้องสอดรู้สอดเห็นให้ได้
ก็คือมาซ้อมกัน อ๋อเรียกว่าธนูอะไรครับ
Teddy ครับ Teddy Channel
Traditional เป็นไม้จากอะไรครับไม้
ไม้เมเปิลครับ
เมเปิลอ๋อเขาเป็นสมาคมนะครับเป็นธนูโบราณที่ทำจาก ไม้เมเปิลนะครับก็เรียกว่า traditional
Feel the sun
ไปดูกันว่าพี่เขายิงเขากี่ดอก
เส้นละ 3 ลูกก็30 ลูก
อ๋อ อ๋อ
ทั้งหมด 60 ลูกครับ
อ๋อ อ๋อสะพานรถไฟ
รถไฟไปเลย
อ๋อโอเคครับผมโอเคเราไปตลาดเก่ากันต่อ เฮ้ยมีร้านเสื้อด้วยนี่
แกไม่ต้องแปลกใจนะเรื่องปกติ
คือยะลาเนี่ยมีจังหวัดเป็นจังหวัดที่มีตลาดมะพร้าวนะครับแต่นี่เป็นข้างทางเลย
ถ้าฉันเป็นวงฮิปฮอปฉันอยากมาถ่าย MV ที่นี่มาก
หลากหลายจัดครับจังหวัดนี้ ฟินว่ะ
พี่จะไปในตลาดหรือยังไงครับพี่
ตลาด
ฉันไม่มีหรอกแผนการนะใครเข้ามาฉันก็เล่นหมดอะบายลุย
ตอนนี้ไอ้หนุ่มนี่นำผมมาไหนไม่รู้เนี่ย กำลังเดินทางไปตลาดใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณครับผม
ครับผม
ครับไป
เดี๋ยวผมจะกลับแล้วนะ
ได้
แต่เดี๋ยวนี่ฉันอยู่ประเทศอะไรวะเนี่ยพวกแกดูบรรยากาศดิ
อันนี้เป็นตลาดเก่านะครับเป็นตลาดเก่าของคนยะลา นะก็เป็นตลาดจริงๆเรียวๆไม่ใช่ตลาดนักท่องเที่ยวนะผมอยากรู้ว่าเขากินอาหารแปรรูปอะไรกันนะครับคนมุสลิม มาดูกัน
อาหารอิสลามประเภทพวกปลาแปรรูปอะอร่อยนะเว้ยกินกับน้ำบูดู
ก็เป็นตลาดที่มีอาหารแปรรูปเยอะมากแล้วก็ อะไรวะเนี่ย
เหมือนจะอยู่รัฐปาริสประเทศมาเลยังไงก็ไม่รู้นะ
ยาวไปถึงนู่นเลย มาเฉยๆครับมาเที่ยว
ตอนนี้ขาดแค่คนขี่อูฐเท่านั้นนะบรรยากาศโคตรได้เลย
อันนี้เป็นร้าน โอ้คนเยอะจัง กินไปแล้วสิ ก๋วยเตี๋ยวตามสั่งแล้วก็ซุปเครื่องในอ๋อปิดกี่โมงอ่ะ
และฉันชอบ feel แถวนี้มากอย่างเท่
อ๋อ ก็คือตรงนี้เขาเรียกว่าตลาดเก่านะครับแล้วก็ตลาดเช้าคือสรุปแล้วอยู่รวมกันเนี่ยแหละนะครับแค่ข้ามฝั่งสองฝั่งนะข้างหน้านี้เป็นหอนาฬิกานะครับ
และนี่คือมัสยิดกลางยะลานะ
ตอนนี้ผมหยุดพักอยู่ที่ มัสยิดกลางนะครับ จังหวัดยะลา ก็เป็นมัสยิดเก่านะครับ แล้วก็ยังใช้งานถึงปัจจุบัน แล้วก็มีคนมุสลิมเนี่ยแวะเวียนมาตลอดปอเนาะเหรอ
ครับ
อ๋อ น้ำมันนวดเหรอครับ
ครับผม
อ๋อดูหน่อย
สรรพคุณปวดเมื่อยแล้วก็ไอ้ท้องอืดอะไรแบบนี้นะ
อืม ก็ โซนนี้นะครับโซนเป็นมัสยิดกลางยะลาเลยก็ คน เป็น culture มุสลิมชัดเผลอๆชัดกว่ามาเลอีกนะผมไปมาเลมาผม ไปมาหลายเมืองก็ตรงนี้คือมีความแบบ ว้าวอ่ะ อันนี้ขายอะไรเนี่ย ชาเหรอ
ชา ร้านน้ำชาพี่ชาจีนมาใช่ไหม
อยากลองชาของทางนี้บ้าง
ชาใต้ใช่ไหม
แต่เอาเป็นเย็นนะ
เอาเป็นเย็นเอาชาเย็นนะจ๊ะ
เย็นชื่นใจเลย
เดี๋ยวไอ้
อันนี้ชาโอเค
เขาเรียกแต่อไอใช่ไหม
บังไม่ชักเหรอ
โอ้โหกลางวงวัยรุ่นเลยมึงเอ้ย
ภาษามาลายูเขาเรียกอย่างนี้ว่าอะไรครับแต่
กาแฟดำกาแฟดำใส่น้ำตาลกาแฟอ
อ๋อ
ใช่ตอนนี้กูเกียมเหมือนกูอยู่ตะวันออกกลางเรียบร้อย และโซนนี้เป็นโซนที่ฉันโคตรชอบเลยมันให้อารมณ์สุดๆอะ
คลาสสิกจัดโซนนี้ นี่สายรถไฟยะลาครับ เข้าไปดูไหม จอด
ทั้งเก่าทั้งขลังทั้งคนใช้งานจริงเอาดิเว้ย
ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟยะลานะครับ ไม่ดูเก่าจังแต่คลาสสิกดี
และนี่คือ Amazing ยะลาในแบบฉันเว้ย รถไฟผู้คนแสงแดดแม่งโคตรน่าถ่ายหนังเลยอ่ะ
คือเป็นสถานีรถไฟยะลาเลยคนแน่นมาก นะครับ <laughs> นี่ อันนี้เขาไปไหนต่อ
ไปทางสวย
สวยโกลกอ๋อโอเคครับ คือคลาสสิก คลาสสิกมาก มี culture จัด นะครับ เป็นที่ใช้งานจริง
มันต้องมีคนที่ชอบอะไรแบบนี้เหมือนฉันบ้างสิวะ
แล้วเรานั่งรถไฟไปกรุงเทพใช้เวลากี่ชั่วโมง17 ชั่วโมง
แต่ว่าผมนอนแอร์ครับ
อ๋อนอนแอร์สบาย โอ้
ถ้าสังเกตความวินเทจของที่นี่แกจะเห็นอยู่ตลอดทางอะนะไม่ค่อยมีนายทุนนะ
โอเค เดี๋ยวเราหาโรงแรมก่อนนะครับ
แต่เดี๋ยวนี้มันมหาลัยไม่ใช่โรงแรม
โรงแรมนี่เลยมหาวิทยาลัยครับ มหาวชิราลงกรณ์นี่มันมหาลัยเดี๋ยวก่อนนะ มหาลัย มาโรงแรมไม่ใช่เหรอ
หมุดมันพาฉันเข้ามาจริงๆนะฉันไม่ได้ตั้งใจจะมาแอบส่องสาวเลยนะเว้ย
ฮะ อะไรวะเนี่ย โรงแรม อยู่ในมหาลัยเนี่ยนะ
ฉันว่าคงจะไม่พักดีกว่าเพราะว่าสถานที่มัน
อันนี้โรงแรมเหรอครับ
ไม่เรียบร้อยครับโรงแรมนี้ดีมากเลยนะครับอาเดะบริการดีมากครับฉันก็เลยขอข้อมูลจากน้องๆต่อนะเขาก็ให้ไปที่นี่ต่อ
แล้วทำไมเมื่อกี้จะ search ไปร้านผ้าแต่มันขึ้นขีบหนังหุ้มปลาย110ตำบล
สงสัยจะได้อยู่ยาวแล้วมั้งเนี่ยโอ้ย
สวยมาก ด้านหลังผมนะครับ เป็นศาลหลักเมืองจังหวัดยะลาครับ
ถ้าแกเอาโดรนมาแกลองบินตรงเนี้ยสวยมากเลยเพื่อน
บปช
และภาษาที่ป้ายขาดแค่ภาษาจีนนะ
เดี๋ยวเราไป หาของสำคัญหนึ่งชิ้นนะครับเขาบอกว่าจังหวัดยะลาเนี่ยมีผ้าเป็นของตัวเองแล้วก็เป็นผ้าที่โดดเด่นมากๆสียะลาบาติกนี้ไหม โทษนะครับสียะลาบาติกอยู่ตรงไหนครับ
ไอ้อันสำเนียงมึงเปลี่ยนไปนะเพื่อน
อ๋อนี่เหรอครับ ว่าไง เห่าเราทำไม
ใช่ฉันเป็นมิตรกับหมาทั่วโลกอะนะฉันเป็น werewolf นี่คือการทำผ้าบาติกอะนะ
อันนี้เราเอาอะไรทาเหรอครับ
สีค่ะ
อ๋อสีแล้วที่บอกเป็นเทียนตรงไหนครับ
นี่ค่ะเทียน
อ๋อตรงนี้เป็นเทียนเหรอครับ
ใช่ค่ะเทียน
เป็นผ้าพื้นถิ่นที่ อะไรสำคัญสำคัญเนี่ยบุคคลสำคัญต่างๆนะครับให้ความนิยมจากที่นี่นะครับ ผ้าเดิมของเขาเป็นผ้าฝ้ายที่เป็นสีขาวนะครับมันเลยจะขึ้นลายออกมาเป็นอย่างนี้นะครับนี่คือผ้าบาติกโอเคหิวข้าวแล้ว เดี๋ยวเราไปหาข้าวกินกัน
ฉันขอเทศบาลเมืองช่วยปลูกต้นไม้เพิ่มได้ไหมร้อนมากเลย
สหายสุราหรือ สหายสุรา สวัสดีครับเปิดหรือยังนะเราเอาตัวนี้เอามาตุ๋นเลยได้ไหม เอาพุงมานะ พุงวัวตุ๋นกินอะไรนะ
ตัวต่อ
ตัวต่อ
มันอร่อย
กิน
กินใช่ไหมคะ
อะไรนะ
แกงคั่วหอยเชิด
เชิด
ใช่
เชิดมากไหม
มากเหมือนหนูเลย
โอเค
สหายสุราเนี่ยเป็นอาหารท้องถิ่นของใต้อะนะเป็นข้าวเจอมาจากทางหาดใหญ่เน้นวัตถุดิบตามฤดูกาลและก็ความเผ็ดร้อนของแกงใต้ ฉันเห็นข่าวร้านนี้มาตั้งแต่ก่อนช่วงน้ำท่วมแล้วอะนะรสจัดสะใจวอ และฉันก็เพิ่งรู้ว่ายะลาเนี่ยมีที่ให้นั่งดื่มเยอะเลยแหละ
โอเคแต่ก่อนอื่นที่จะกินเบียร์นะครับนี่ทุกทริปคือเราเมานะครับแต่เราเมาแบบมีสติแล้วก็ตับแข็งแรงตื่นมาไม่แห้งออกไปทัวร์ต่อได้กับ FOD นะครับ Friend of Drink แก้แห้งบำรุงตับนะฮะ
เพราะการตื่นนอนตอนเช้าเป็นเรื่องที่ทรมานแกควรต้องมีติดแต่ถูกแล้วในใจถึง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ของไทยฉันไม่เคยกลัวพวกแกเลยฉันไม่เคยกลัวบ้านพวกแกเพราะนี่คือบรรยากาศเรียวๆจริงๆที่ฉันไปอยู่มาเป็นอาทิตย์ สื่อไหนจะเสนอในแง่มุมอะไรก็ตามแต่สื่อฉัน มันคือทุกสิ่งที่ฉันเห็นด้วยตาเนื้อ และฉันรัก3จังหวัดมากดังนั้น ใช้ชีวิตกันให้มีความสุขและรอวันที่พวกฉันลงไปเยี่ยมไปเยือน ที่พวกแกอยู่มันดีอยู่แล้วและฉันก็รักที่พวกแกเป็นแบบนี้นะ